สบายดีท่านผู้ชม มากินข้าวนำกับทองดำเนาะ มื้อนี้ทองดำเฮ็ดสองอย่าง ผัดอันน้ำมันหอย ไหลบัวเนาะ แล้วก็มีตำ อันนี้เมนูแรกเนาะ ทองดำสิเฮ็ดผัดน้ำมันหอย อันนี้คือซอยแล้วละ ซอยเสลี่ยงเสลี่ยงแบบนี้เนาะ แล้วทองดำก็ไปแช่น้ำมะนาว มันก็สิขาวๆ อวบๆ แบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงของเราก็สิมีอันนี้ น้ำมันหอย แล้วก็ซอสแม็กกี้ อันนี้ก็สิเป็นกระเทียม ขิง แล้วก็หมากเผ็ดเนาะ แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็อันคนอร์ ผงคนอร์เนาะ เครื่องปรุงที่สิไปผัดอันของเฮาเนาะ ก็สิมีประมาณนี้ เฮาก็ไปเริ่มผัดกันเลย แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป หม้อฮ้อนแล้วก็ใส่อันกระเทียม มะเขือ แล้วก็ขิงลงผัดเลยเนาะ ผัดให้หอม ใส่ แล้วก็ใส่ ใส่สายบัวลงไปผัดให้เข้ากันเนาะ วันนี้เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำมันหอย หรือว่าซอสหอยนางรมนั่นเอง แล้วก็ซีอิ๊ว น้ำตาล ผงคนอร์ลงไปเลย น่ากินอยู่นะท่านผู้ชม ลองชิมกัน อร่อยแล้วนะท่านผู้ชม ปิดไฟได้เลย เราก็ไปตักใส่จานนะวันนี้ นี่น่ากินอยู่ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดอีกเมนูเนาะ อันนี้ทองดำสิตำเนาะ ตำสายบัว หรือว่าตำซั่วนั่นเอง ก็เครื่องปรุงก็สิทองดำมื้อนี้สิใส่อันนี้ไหลบัวเนาะ แล้วก็มีข้าวปุ้น หมู อันนี้ไก่ยอ แล้วก็ปลาหมึก แครอท ใบชี ผักชี ใบเลื่อย แล้วก็หมากเล่นเนาะ แล้วก็มีอันนี้หมากเผ็ดกระเทียมเนาะ แล้วก็สิมีเครื่องปรุงก่อน น้ำตาล น้ำปลา น้ำปลาแดกเนาะ ให้เอาไปตำกันเลย ใส่กระเทียมกับหมากเผ็ดลงไป มักเผ็ดใส่หลาย บ่มักเผ็ดใส่น้อยเนาะ ดำใส่สองหน่วยมื้อนี้ ตำให้แหลก ใส่กะปิลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่มความหอม แล้วก็ใส่น้ำตาลบ่วงหนึ่ง ใส่บ่วงครึ่งลงไป ตำให้เข้ากัน นี่ก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ใส่มะนาว อันนี้ใส่เปลือกไปเลยเนาะ ก็ใส่หมากเล่น ชิมรสชาติ อร่อยแล้วเราก็เอาเครื่องเราไปเลย ใส่ไก่ยอลงไป ทีนี้เราสิบ่ตำแล้วเนาะ ใส่ปลาหมึก ก็ใส่สายบัว ไหลบัวลงไป คลุกให้เข้ากัน ใส่แครอท แครอทลงไป ชิมรสชาติ ใส่เส้นลงไป เสร็จแล้ว เราก็ไปตักใส่จานเลย เทลงไปเลย ปลาได้จานเบ้อเร่อเลย ได้จั่งใดสิกินเบิด ตาแซ่บบ่ ไปท่านผู้ชมไปกินข้าวนำกัน สบายดีท่านผู้ชม มากินข้าวนำกับทองดำเนาะ มื้อนี้ทองดำเฮ็ดสองอย่าง ผัดอันน้ำมันหอย ไหลบัวเนาะ แล้วก็มีตำ มากินแซ่บๆนำกัน อันนี้ผักบุ้งเก็บตอนสิกลับเนาะ <laughs> พอสิออกมาแล้วเห็นผักบุ้งงามๆ อันนี้กรอบ
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ อีแม่มันก็เป็นอีแม่แหละ อีแม่จะไปพูด
ท่านผู้ชมมื้อนี้ทองดำก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ แซ่บอันทั้งอันอย่างก็ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บแล้วก็ตำก็แซ่บ อิ่มหลายมื้อนี้นะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเนาะกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด แล้วก็ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทองดำเด้อมื้อนี้ทองดำก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะสบายดี บ๊ายบาย